สวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ สิพาไปหาเก็บเห็ดพี่น้อง ป่าเลาะไฮ่ยางเขาเนี่ยพี่น้อง ก็สิพอมีให้เก็บอยู่พี่น้อง ไปเฮาเดินทางพี่น้อง หาเลย ป่าเห็ดพี่น้อง แถวนี้มักเกิดเห็ดละโงก เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดดีเลยพี่น้อง แต่เห็ดปวกคือสิบ่พ้อนำเขาพี่น้อง อ้าว เจอแล้วพี่น้อง ดอกขาวๆ นี่ นี่น้อง แม่นอยู่บ่ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ โอ้โหนะ ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เทียบเท่าแล้วพี่น้อง จอด บ่ได้เอากระตามาใส่ถุงหรือเปล่าพี่น้อง ไป ต่อไปเฮา หาไปอีก แล้วจักหน้อยเห็ดปวกก็ออกแล้วพี่น้อง โอ้โห พอแล้วพี่น้อง พ้อเห็ดไข่ เป็นตะปุบตะปิบอยู่พี่น้อง โอ้ เป็นไง นี่ ดอกน้อยๆก็มี เห็ดไข่ ดอกน้อยๆพี่น้อง เก็บไปโลด แต่ว่าทันเขาเจ้า น้อยๆ หาหมู่มาใส่กันอยู่พี่น้อง อ้าว เจออีกแล้วพี่น้อง นี่ หอมพี่น้อง เห็ดไข่นี่หอม ได้อีกแล้ว ไปพี่น้อง มวนหาไปเรื่อยๆ แถวนี้มักเห็ดไข่มักออก โอ้ นี่ เจออีกแล้วครับ ดอกหนึ่ง นี่น้อย ไปใส่กัน พอได้ป่น